ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะครับของยูเครนเนี่ยคาดหมายว่ายูเครนจะสามารถสู้รบกับรัสเซียต่อไปได้เนี่ยอีกสูงสุดก็คือ 3 ปี แต่ว่าไม่ได้เป็นการเปิดเผยจากปากของเขานะครับเป็นการเปิดเผยของโดนัลด์ ทัช นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ครับระหว่างที่เขาเนี่ยให้สัมภาษณ์กับ สื่ออย่าง Sunday Times นะครับรายงานข่าวเกี่ยวกับคำพูดของผู้นำยูเครนเนี่ยก็มีขึ้นขณะที่ EU กำลังหาหนทางใหม่ๆในการหาเงินสนับสนุนในการป้องกันให้กับยูเครนนะครับโดยเล็งเป้าใช้ทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียที่อายัดเอาไว้เป็นทางเลือกหนึ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดนัลด์ ทัชนะครับก็อ้างคำพูดของเซเลนสกี้โดยเขาระบุว่าเขาหวังว่าสงครามจะไม่ลากยาวถึง 10 ปีแต่ยูเครนพร้อมสำหรับการสู้รบต่อไปอีก 2-3 ปีและถ้าความขัดแย้งกับรัสเซียลากยาวไปกว่านั้นเซเลนสกี้วิตกว่าความสูญเสียจากสงครามจะมีผลกระทบต่อประชาชนและเศรษฐกิจ นี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ได้กล่าวนะครับ แล้วก็เมื่อวันอังคารที่ 21 ตุลาคมนะครับย้อนไปเนี่ยหนังสือพิมพ์ El País ของสเปนนะครับก็ได้รายงานว่าแหล่งข่าวจาก EU ที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามก็ระบุว่ายูเครนเนี่ยมีปัญหาทางการเงินเนี่ยร้ายแรงโดยยูเครนมีเงินเพียงพอที่จะประคับประคองต่อไปได้จนถึงสิ้นไตรมาสแรกของปี 2026 เท่านั้นนะครับ ล่าสุดนะฮะใน ต่อมานะครับขออภัยฮะในวันพุธที่ 22 ตุลาคมนะครับรัฐสภายูเครนเนี่ยก็ผ่านร่างกฎหมายงบประมาณสำหรับปี 2026 ซึ่งทำให้ตัวเลขเนี่ยขาดดุลงบประมาณสูงกว่า 58% ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพวกผู้นำ EU ก็มีการพูดคุยกันเข้มข้นขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าเงินกู้ชดเชยสูงสุด 140,000 ล้านยูโรที่จะมอบให้แก่ยูเครนโดยมีทรัพย์สินที่รัสเซียเนี่ยอายัดเอาไว้เป็นหลักประกันทั้งนี้ยูเครนเนี่ยถูกกำหนดให้ชำระเงินกู้ยืมดังกล่าวก็ต่อเมื่อรัสเซียเนี่ยจ่ายเงินชดเชยแก่พวกเขาสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างสงครามที่ผ่านมา EU นำผลกำไรที่เกิดขึ้นจากทรัพย์สินของรัสเซียที่อายัดไว้ไปใช้ประโยชน์ต่างๆนานานะครับอย่างไรก็ตามทางรัสเซียก็ให้คำจำกัดความการกระทำนี้ว่าเป็นการขโมยและประกาศว่าจะแก้แค้นหลังจากสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนลุกลามในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ทางสหรัฐและ EU ก็ได้อายัดทรัพย์สินของรัสเซียมูลค่าราวกว่า 300,000 ล้านดอลลาร์ ในนั้นก็รวมถึงเงินราว 200,000 ล้านดอลลาร์ที่อยู่ในยูโรเคลียร์หรือว่าศูนย์รับฝากหลักทรัพย์กลางระหว่างประเทศชั้นนำของโลกครับ
ครับซึ่งศูนย์รับฝากหลักทรัพย์นี้เนี่ยก็อยู่ในประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาคุยกันเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับว่าจะนำเงินของรัสเซียในยูโรเคลียร์นี่แหละไปให้กับยูเครนปรากฏว่าเบลเยียมค้านฮะเบลเยียมบอกว่า ถ้าเกิดรัสเซียฟ้องมาเนี่ยทุกประเทศเนี่ยในยุโรปต้องร่วมรับผิดชอบนะแต่ถ้าทุกประเทศเนี่ยไม่ยืนยันว่าจะร่วมรับผิดชอบเนี่ยเบลเยียมก็ไม่เห็นด้วยสุดท้ายเรื่องนี้ก็ถูกเลื่อนออกไปอีกครั้งบอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีเนี่ยเดือนธันวาคมก็เลยทำให้ยังไม่มีทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกยุโรปอายัดไว้เนี่ยครับส่งมอบให้กับยูเครนตามที่ชาติยุโรปเนี่ยหรือว่าอังกฤษเองเนี่ยต้องการให้ทำแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นกับทางด้านฉนวนกาซากันบ้างนะครับล่าสุดนั้นขบวนรถบรรทุกและยานพาหนะของอียิปต์พร้อมเครื่องจักรหนักเข้าสู่ฉนวนกาซาเพื่อช่วยค้นหาร่างของตัวประกันชาวอิสราเอลที่ยังคงสูญหายอยู่ในพื้นที่โดยขบวนดังกล่าวถูกบันทึกภาพได้ในเมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาขณะที่กองทัพอิสราเอลยังไม่ออกมาให้ความเห็นหรือว่ายืนยันการเข้าพื้นที่ของทีมอียิปต์แต่อย่างใด ด้านผู้สื่อข่าวนั้นรายงานนะครับว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลเป็นผู้อนุมัติด้วยตัวเองให้ทีมช่างและวิศวกรจากอียิปต์พร้อมยานพาหนะเฉพาะทางเข้าสู่ฉนวนกาซาเพื่อทำภารกิจค้นหาศพของตัวประกันที่สูญหายขณะที่ช่องข่าวอัลกอเฮราซึ่งเป็นที่เชื่อมโยงกับรัฐบาลอียิปต์นั้นก็รายงานนะครับว่าทีมดังกล่าวกำลังมุ่งหน้าไปยังฉนวนกาซา แหล่งข่าวของทหารอียิปต์เปิดเผยนะครับว่าขบวนรถของอียิปต์ได้จอดรถรอที่ด่านผ่านแดนเคเรมชาลอมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมเพื่อการอนุมัติของอิสราเอลให้สามารถเข้าสู่เขตกาซาได้ทั้งนี้การเคลื่อนไหวของอียิปต์ถือเป็นความร่วมมือโดยตรงที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักระหว่างอียิปต์กับอิสราเอลภายในเขตฉนวนกาซาซึ่งยังอยู่ภายใต้สภาพความเสียหายอย่างหนักจากการสู้รบนะครับขณะที่เมื่อวันที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทูเคียรายหนึ่งไม่เปิดเผยชื่อให้ข้อมูลว่าทีมกู้ภัยจำนวน 81 คนจากทูเคียก็ถูกส่งมายังอียิปต์เพื่อเตรียมเข้าสู่ฉนวนกาซาช่วยกันค้นหาร่างตัวประกันชาวอิสราเอลเช่นกันแต่สุดท้ายทีมทูเคียก็กลับไม่ได้รับอนุญาตจากอิสราเอลให้เข้าพื้นที่นะครับซึ่งมีการรายงานข่าวว่าอิสราเอลไม่ชอบต่อการมีส่วนร่วมของทูเคียในภารกิจของฉนวนกาซา สำหรับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกลุ่มฮามาสและอิสราเอลก็ได้ระบุว่าฮามาสต้องส่งคืนร่างตัวประกันที่เหลือทั้งหมด 48 รายนะครับทั้งยังมีชีวิตและเสียชีวิตให้แก่อิสราเอลเพื่อแลกกับการปล่อยชาวปาเลสไตน์เกือบ 2,000 คนที่ถูกคุมขังในอิสราเอลซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็มีการส่งคืนร่างตัวประกันที่เสียชีวิตได้เพียง 15 รายจากทั้งหมด 28 รายครับ
คุณผู้ชมครับกองทัพเรือสหรัฐนะฮะได้สูญเสียเฮลิคอปเตอร์แล้วก็เครื่องบินรบนะฮะถึงรวมกันแล้วใน2ลำในทะเลจีนใต้นะครับในเวลาที่ห่างกันเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงครับกองเรือแปซิฟิกสหรัฐแถลงผ่าน X นะครับเมื่อเช้านี้นะฮะบอกว่าเครื่องบินขับไล่ F-18 Super Hornet นะครับแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ Seahawk ได้ประสบเหตุตกลงในทะเลจีนใต้ครับระหว่างการปฏิบัติภารกิจตามปกติแบบแยกกันแต่ว่าลูกเรือนั้นปลอดภัย เฮลิคอปเตอร์ Seahawk นะครับสังกัดหน่วย Battle Cat ครับเป็นของฝูงบินเฮลิคอปเตอร์โจมตีทางทะเล 73 ประสบเหตุตกเมื่อเวลาประมาณ 14:45 น.ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่นขณะกำลังปฏิบัติการตามภารกิจปกติจากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Nimitz ทีมค้นหานะครับ แล้วก็กู้ภัยเนี่ยสามารถช่วยเหลือลูกเรือได้ทั้ง3คน แล้วก็ต่อมาในเวลาห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมง 15:15 น.ในวันเดียวกันนะครับเครื่องบินขับไล่ F-18 Super Hornet สังกัดหน่วย Fighting Red Cock ของฝูงบินขับไล่โจมตีที่ 22 ประสบเหตุตกเช่นกันขณะกำลังปฏิบัติภารกิจตามปกติจากเรือบรรทุกเครื่องบิน นิมิตเช่นเดียวกัน ลูกเรือทั้งสองก็ดีดตัวออกจากเครื่องได้สำเร็จนะครับแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือโดยสวัสดิภาพนับเป็นความสูญเสียล่าสุดของกองทัพเรือสหรัฐหลังจากสูญเสียเครื่องบิน F-18 Super Hornet 2 ลำในทะเลแดงในปีนี้นะครับแล้วก็เครื่องบินรุ่นนี้ก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ลำละประมาณ60ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 1,960 ล้านบาทสำหรับเรือ USS Nimitz นะครับจัดเป็นเรือรบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกลำหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเก่าแก่ที่สุดของสหรัฐที่ยังคงใช้งานอยู่ก่อนจะปลดระวางในปีหน้านะครับภารกิจของกองทัพเรือสหรัฐก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ทัดทานขยายอิทธิพลทางทะเลของจีนที่อ้างสิทธิ์เกือบทั้งหมดของทะเลจีนใต้แล้วก็ตอกย้ำความเป็นเจ้าของด้วยการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างทางทหารท้าทายสหรัฐที่ถือว่าน่านน้ำแถบนั้นเป็นน่านน้ำสากลที่ยังเดินเรือได้อย่างอิสระกองทัพเรือเปิดสอบสวนหาสาเหตุของการตกของเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ในทะเลจีนใต้แล้วนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ผู้นำสหรัฐเนี่ยกำลังเยือนเอเชียครั้งสำคัญรวมไปถึงการพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนในวันพฤหัสที่ 30 ตุลาคมนี้ด้วยครับ
ครับก็รู้สึกว่าเหมือน F-18 บนเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐนั้นเนี่ยนะฮะจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะฮะก่อนหน้านี้ในทะเลแดงก็ร่วงตกทะเลไปแล้ว2ลำคราวนี้อีก1ลำนะครับในทะเลจีนใต้
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ